ครับผม ตามตัวผึ้งมาครับผม ผึ้งบินมาทางนี้ มาเจอลูกไก่ป่าครับ แม่ฮ้องอยู่นู่นครับ เสียงแม่กระแตกแตก เดี๋ยวเฮาสิปล่อยมันเนาะครับ เขาไปหาแม่เขา นี่ครับ เอาไปเลย ครับ เข้าไปในหั้นครับผม ครับ ตามตัวเผิ้งตัวครับผม ว่ามื้อนี้สิเจอฮังบ่ หมุนไปแล้วครับ เสียงแม่กระแตกกระแตก ครับ ให้เขาไปหากันซะ อยู่นำธรรมชาติของเขานะครับ ครับผม ตามมาตั้งนานครับผม เพิ่งจะเจอครับผม ผมก็จะเจอครับ นี่ครับ ผึ้งอยู่ข้างในนี่ครับ ผึ้ง นี่ครับ บ่รู้ว่าจะมีน้ำบ่เนาะครับ เดี๋ยวเฮามาลมควันเบิ่งครับผม ว่าจะมีหัวน้ำบ่ หรือว่ามันเป็นผึ้งฮังน้อยๆ นะครับ ครับผม เป็นผึ้งรังน้อยครับผม เป็นผึ้งจะแก่แน่แล้วครับ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปข้างบนครับผม ว่าลุ้นหัวน้ำกันครับผม ว่าสิมีหัวน้ำบ่เนาะ ไปกันครับ ผมเป็นผึ้งแก่เนาะครับ ผึ้งแก่ แต่ว่าฮังน้อยครับผม นี่ครับ ฮังน้อยๆ หัวน้ำนิดเดียวครับผม ไม่ได้พอขวดหรอกครับ เป็นผึ้งฮังน้อยครับผม ผึ้งฮังน้อย บ่มีหัวน้ำนะครับ ขอตัดก่อนครับ ฮังบ่ใหญ่ครับผม ฮังน้อยๆ แต่ว่าแก่แล้ว ครับผม ลงมาแล้วครับผม ฮังน้อยๆ ครับผม นิดเดียวเองครับ เป็นผึ้งฮังน้อยครับผม กะขอด้วยครับนี่ แก่แล้ว แล้วก็หัวน้ำก็ได้นิดเดียวเองครับผม หัวน้ำ เป็นผึ้งฮังน้อย บ่มีหัวน้ำเนาะครับ แถวนี้ดอกไม้ป่ามันบ่ค่อยหลายเนาะครับ ก็ได้หัวน้ำก็นิดเดียวเองครับผม ครับผมครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ รับชมคลิปมาตลอดตั้งแต่ต้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ หวานครับผม